ก็ขอกราบ
นึกว่ามีรถตัวเดียว
ถวายความเคารพหลวงพ่อหลวง หลวงตาสุริยาครับแล้วก็ พระ มหาเถระทุกรูปและเจริญพรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา อาตมาพระครูบวรสาธุวัตร มาจากวัดสาธุการาม เรื่องการปฏิบัตินั้นก็ ตั้งแต่ปีห้าแปด ห่างมานาน ตอนนั้นไปเข้าเรียนหลักสูตรปริญญาโท วิปัสสนา ก็ ออกจากเจ็ดเดือนมาหลังจากออกมาจากเจ็ดเดือนนั่นนะ มาที่วัดไอ้อารมณ์ที่มันเคยคิดสมัยก่อนเนี่ยเป็นเจ้าวาดมันจะต้องวางแผนว่าแผนมันกลับแล้วมันนิ่งมันเฉย และจากนั้นก็ห่างมาเพิ่งจะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็พยายามปลีกตัวไปที่เชียงใหม่ ไปหาที่ปฏิบัติมาสามเดือนเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย
ปฏิบัติแบบไหนครับหลวงพ่อ
แล้วปี ก็ตอนที่นั่นก็จะเป็นสายพองยุบ
ครับครับ
ก็ที่มาศึกษาเนี่ยก็คือไม่ไม่หนีกันก็คือสติสัมปชัญญะเนี่ย รู้ตัวทั่วพร้อม
ครับ
ก็เมื่อปีหกเมื่อปีหกหกเนี่ยที่ผ่านมานะพอดี เกิดร่างกายป่วย เป็นโรคไอ้ โรคเกาต์เดินไม่ได้ นั่งเพียบก็นั่งไม่ได้ ก็พยายามรักษาตัวนะ พอรักษาตัวหายเสร็จปุ๊บ ตอนนั้นที่เจ็บนะนอนโรงพยาบาลเจ็ดวันน้ำหนักยุบไปสิบโล
ครับและหลังจากที่มาปฏิบัติแบบสายเคลื่อนไหวในรอบนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่ที่ทำแสงเทียนนะก็พยายาม ทำเต็มที่
ครับ
คือพอไปที่โน่นเขาพาเดิน เดินไปขึ้นเขาเกือบยี่สิบโล ไปกลับอะ แต่ก็ไหวจากที่ร่างกายข้างหลังนี่ใส่เหล็กมาแล้วเนี่ย
ครับ
พอกระดูกหลังมันทรุดไปสามข้อนะก็พยายามสู้ ก็ทำให้มันปกติ ก็เรื่องการเดินการอะไรก็อดทนเนี่ยวิริยะดีมากเนี่ยการเดินเนี่ย คืออย่างน้อยมันปฏิบัติเดินเดินเดินไปเนี่ย จะพอหลังจากสามวันไปแล้วเนี่ยมันจะมันจะโล่งมันจะเบา ช่วงสามวันนี่มันแทบจะไม่ไหวเหมือนกันนะตอนที่ที่อยู่ทำแสงเทียนนะมันระบมหมดอะเดินเราไม่เคยเดินมากขนาดนี้ จากที่เจ็บป่วยมานะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มเบาๆมาอยู่นี่ก็เต็มที่มีเมื่อวานเนี่ยตอนเช้าเนี่ยก็พยายามฉันน้อยที่สุดเลยนะมันง่วง เดินมันพอเดินจะกลับเนี่ยมันมันหลับกลางอากาศอะ ช่วงที่จะกลับตัวเนี่ย มันหลับวุบไปเลย
พระอาจารย์หันทางนี้ก็ได้ครับ
ครับ เนี่ยก็พยายามสู้เมื่อวานเนี่ยมีเมื่อวานเนี่ยพลาดช่วงเช้าแต่ช่วงบ่ายไม่เป็นไรฟื้นสู้ได้
ครับ
แล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรตอนเช้าก็เดินมันก็มีมันเหมือนจะวูบแต่มันรู้ทัน มันมันมันไม่ทันได้หลับนั่น
ครับ
รู้สึกมันมันมันจะวืดได้เร็วกว่าจากที่เคยหลับ
ในเจ็ดวันนี้ก็ยังสู้ง่วงอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ตอนนี้มันมันเบาแล้ววันเนี้ย
โอ้ได้สภาวะธรรมอะไรที่ที่คิดว่าตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรที่ชัดๆมากครับ
ก็ไอความคิดจากที่มันมาเป็นมากๆๆเนี่ยมันค่อยๆเบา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 ลง
ความคิดเริ่มน้อยลง
แต่น้อยลง
เห็นความคิดชัดไหมครับ
มันก็มันมันเข้ามาบางทีมันก็แวบเดียวมันก็หายไปแล้ว พอไปกำหนดรู้คิดปุ๊บมันก็หายไปแล้ว
ครับ คิดว่าอาจารย์จะปฏิบัติปฏิบัติอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่น่าจะ
ก็ก็ต้องการอยากเรียนรู้เต็มที่อยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพราะทุกอย่างที่ที่เคยศึกษามาก็คือจะเต็มที่
ครับ
เพราะอันนี้เป็นเป็นของใหม่ก็อยากอยากจะรู้อยากจะนั่น
อืม
พอดีได้ฟังหลวงพ่อ พอเป็นเดชหลวงพ่อหลวงตาเทศก็เมื่อคืนก็ฟังนะปกติจะนั่งไม่ได้นานนะพอดีฟังหลวงพ่อมันจะนั่งได้นานหลายชั่วโมง
ครับ
คือฟังแล้วเข้าใจ
ฟังเทศน์ฟังธรรมของหลวงตาแล้วแล้ว รู้สึกยังไงครับ
ได้เข้าใจเยอะ
เข้าใจ จะกลับมาที่ที่วัดเราอีกไหมครับ
ก็ก็กะว่าเดี๋ยวจะปลีกตัวมาอยู่จะมาเก็บอารมณ์
โอ้ ไม่ต้องรอจดหมายไม่ต้องรอคำบัญชาใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ต้อง
อ๋อนี่มีแล้วครับหนึ่ง <laughs> นะครับก็ยินดีนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
ก็ตอนนี้อายุเริ่มมากแล้วต้องรีบตรงนี้
ครับ
ก็ปีนี้ห้าสิบเก้าแล้ว
ครับโอ้เหลือเวลาอีกไม่มากเนาะ ครับ ท่าน อันนี้คือเรื่องจริงเนี่ยเคยคุยกับท่านท่านก็ท่านก็คิดอย่างนี้แล้วนะครับคือท่านไม่ประมาทในในวัยนะครับก็ คอร์สต่อไปเราก็จะมีคอร์สปีใหม่นะครับแล้วก็วันที่สองเดือนกุมภาคอร์สอาจริยบูชาก็กราบนิมนต์นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
ครับครับ ครับสาธุก็
ครับ
อนุโมทนากับ พระ สังฆาธิการทุกรูปที่เรามีโอกาสได้มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญเรา เนี่ยตัวเนี้ยของเรา ใครช่วยเราไม่ได้แล้วเราต้องไขว่ฝาหาหาเอาเอง เพราะเราไม่มีโอกาสแล้วอยู่มาสามสิบสามปีเนี่ยเพิ่งจะมา
ครับ
เริ่มปฏิบัติตอนที่ไปเรียนพจรนะอันนั้นก็สิบวันเลิกสิบวันเลิก
อืม ครับ
ก็เลยตัดสินใจไปพุทธโคตรอ่ะเจ็ดเดือนนะตอนที่ไปสมัครเรียนนะเดือนนึงนะสอบเข้าอ่ะ
ครับ ครับ
เขาคัดออก
ครับ
แต่พอดีได้ติดมาก็ได้เรียนได้จบ
ดีแล้วครับได้ถูกทางแล้วครับหลวงพ่อ ได้มาปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตัวตัวเองก็ได้เป็นแบบอย่างของพระลูกพระหลานด้วยนะครับกราบอนุโมท
แค่นั้นก็จะพยายามทำตรงนี้เดี๋ยวจะค่อยๆฟื้นได้อย่างมาเห็นที่นี่แล้วบรรยากาศเนี่ย
ครับครับ
พระครูบาอาจารย์ทุกคนจริยวัตรอะไรนะมันดูงดงาม
ขอบพระคุณครับหลวงพ่อ
เห็นแล้วชอบ
ครับครับ ก็กราบนิมนต์ครับมาร่วมสังฆมาร่วมเป็นสังฆะกันที่นี่นะครับ
ครับเดี๋ยวมีโอกาสต้องมาแน่ก็เตรียมเตรียมไว้แล้ว
ครับ ครับกราบขอบพระคุณครับหลวงพ่อครับ
ครับสาธุครับ
ครับโมทนาครับสาธุ